เอาจริงๆนะ ไอตัวเกมตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยเนาะ ที่จะเอาห่วงตัวนี้มันออก ผมนั่งทำอยู่ประมาณเกือบ 20 กว่านาทีนะ ถึงจะเข้าใจ คืออยู่ดีๆมันก็ออกมาสองรอบ แล้วก็เอาเข้าไม่ได้ แล้วก็เอาเข้าได้ แต่ตอนนี้เข้าใจหลักของมันแล้ว วิธีการแก้ตัวนี้ก็คือ กระบวนการบิดอย่างนี้ก็ได้ เออ ง่ายดี บิดแบบนี้ แบบนี้ลง หลุด ขึ้นไป ใส่ บิด บิดนี้ บิด ตัวนี้ลง ตัวนี้มาด้านนี้ อุ้ย นี่ ใส่เข้าไป ก็หมุนกลับคืน เย้ จบ